รีวิวจักรเย็บซิกแซกอุตสาหกรรมตีนตะกุยกะโหลกใหญ่ระบบ servo direct drive ยี่ห้อ ALPHA รุ่น KS สองหนึ่งห้าสาม DB จักรซิกแซกเนี่ยก็สามารถทำงานได้อย่างหลากหลายเช่นเดียวกัน รีวิวจักรเย็บซิกแซกอุตสาหกรรมตีนตะกุยกะโหลกใหญ่ระบบ servo direct drive ยี่ห้อ ALPHA รุ่น KS สองหนึ่งห้าสาม DB มอเตอร์ระบบ Direct Drive ที่เสียงเงียบและประหยัดไฟ จักรรุ่นนี้จะเหมาะสำหรับการเย็บกระเป๋า สายกระเป๋า งานเต็นท์ งานรองเท้า ถุงมือ หมวก และชุดดำน้ำ จุดเด่นของตัวนี้คือรองรับความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบ ความยาวของฝีเข็มสูงสุดอยู่ที่ ห้า มิล ความกว้างของฝีเข็มซิกแซกสูงสุดอยู่ที่ สิบสาม มิล แต่ standard จะอยู่ที่ สิบ มิล โดยการยกตีนผีของจักรรุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ สิบหก มิล และตัวรุ่นนี้เป็นระบบเดินน้ำมันแบบ automatic หรือดูดน้ำมันแบบอัตโนมัติ การใช้งานจริงเป็นแบบไหน เราไปดูกันเลยครับ เราจะมาดูตัวมอเตอร์กันนะครับ เปิดปุ่ม เปิดปิดปุ๊บ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมอเตอร์ที่สามารถปรับรอบความเร็วได้นะครับ การปรับรอบความเร็วเรามาอยู่ที่ พี ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็เลือกตัว S เพื่อเป็นตัวเลขในการกำหนดนะครับ ความเร็วต่ำสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ฝีเข็มต่อนาทีนะครับ แล้วก็จะสูงสุดอยู่ที่ สองพันสองร้อย ฝีเข็มต่อนาทีนะครับ หากเราเลือกความเร็วแล้วนะครับ ให้เรากด S อีกหนึ่งทีนะครับ ตัวนี้ก็จะเซฟค่าเรียบร้อยครับ ส่วนต่อมาตัวนี้เนี่ยจะสามารถกำหนดเข็มขึ้นลงได้นะครับ ในขณะเย็บว่าเราต้องการเอาเข็มขึ้นหรือเข็มลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้ง soft start สำหรับการฝีเข็มสักประมาณ สาม ฝีเข็มแรกหรือ ห้า ฝีเข็มแรกเนี่ยเราตั้งได้ว่าจะใช้ความเร็วของ soft start เท่าไหร่นะครับ เพื่อลดปัญหาในการด้ายหลุดหรือว่าด้ายขาดนะครับ เดี๋ยววิธีการใช้งานยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับเราจะมาดูวิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวอย่างการใช้งานจริงของจักร ALPHA Zigzag ตีนตะกุยกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าตัวนี้จะมีตัวตัวอย่างที่เราได้ลอง test ไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นงานสายกระเป๋านะครับของทางลูกค้าที่ส่งมาให้ทดลองนะครับ มาดูความหนาตัวนี้นะครับ นี่นี่นี่คือความหนา ประมาณนี้ ครับฝีเข็ม แล้วก็สามารถทำงานของสายคล้องนะครับของกระเป๋านะครับนี่ก็สามารถเย็บอย่างนี้ได้ เดี๋ยวเรามาลองดูฝีเข็มการใช้งานกันเลยครับ เริ่มต้นจากสายไนล่อนนะครับ ก็คือสายกระเป๋าเนี่ยเราจะทดสอบให้ดูนะครับ จากเริ่มต้นตั้งแต่สองชั้นนะครับ นี่จะเป็นหนาสองชั้นนะครับ ฝีเข็มที่ห่างจะอยู่ที่ประมาณสองเกือบเกือบสามนะครับ แล้วก็ตัวซิกแซกจะอยู่ที่ประมาณแปดนะครับ อ่า ฝีเข็มสองชั้นนะครับ นี่ฝีเข็มสองชั้น เดี๋ยวจะลองเป็นสี่ชั้น แล้วก็หกชั้นตามมานะครับ ตัวนี้สี่ชั้นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองเป็นหกชั้น ก็ตรงนี้ จะกลายเป็นหกชั้นนะครับ ก็จะค่อนข้างหนาแล้วก็แข็งระดับหนึ่งเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองเป็นงานเย็บแบบตัวหนอนนะครับ ก็คือเป็นงานเย็บตัวหนอนแบบตามสายเข็มขัดสายกระเป๋านะครับ อันนี้เป็นงานไนล่อนนะครับ หนาอยู่ที่สี่ชั้นครับ อืม นี่ แผ่นยางปูรถยนต์นะครับ ในกล้องตัวนี้อาจจะดูไม่ได้แบบหนามากนะครับ แต่ว่าตัวยางมีความเหนียวแล้วก็แข็งมาก นะครับ ด้วยจากในสมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับงานตัวนี้มากสักเท่าไหร่ แต่ว่าจากตัวนี้เนี่ยด้วยการอัปเดตขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝีเข็มทดสอบกันเลยครับ อันนี้จะเป็นลดฝีเข็มที่ห่างลงนะครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งมิลนะครับ นี่คือฝีเข็มที่ออกมาได้นะครับ แล้วก็ชิ้นงานสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ยากเหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งเลยงานมีความบาง แต่ว่ามีความยืด ซึ่งจริงๆจากตัวนี้เนี่ยที่เราลองเทสไปสองอย่างแรกเนี่ยจะเป็นงานหนา แต่อันนี้จะเป็นงานงานบางยืดหยุ่นสูงนะครับ ตัวนี้ก็เคยมีลูกค้าซื้อจากตัวรุ่นอื่นไปแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์กับงานตัวนี้เหมือนกันครับ ลองเย็บให้ดูนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นงานยางยืดนะครับ อันนี้จะเป็นงานเหมือนสายรัดนะครับ ผ้ารัดของคนไข้นะครับ อันนี้ที่เป็นงานตัวอย่าง เดี๋ยวจะลองพับ พับแล้วก็เย็บ นี้เป็นแบบ สองชั้นนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อเราดูคลิปแล้วว่าจักรซิกแซกเนี่ยก็สามารถทำงานได้อย่างหลากหลายเช่นเดียวกัน ก็หากใครมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือว่าแอดไลน์ของเรามาได้ที่ ไลน์ แอท เอ็น ไอ Machine เพื่อสอบถามข้อมูลทั้งจากรุ่นนี้หรือจากรุ่นอื่นๆ ก็สอบถามกันมาได้ครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ